โอ้ยจักรวาลให้มาส่งข่าว คู่ภารกิจเธอ มาฟังมาฟังมาฟัง ใครไม่เชื่อเรื่อง คู่แท้ใครไม่เชื่อเรื่องการทำอะไรสักอย่างเพื่อโลกใบนี้ค่ะตัดผ่านไปเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปของเธอ ส่วนคนที่เชื่อคนที่รู้ว่าตัวเอง เกิดมาเพื่อทำอะไรบางอย่างบนโลกใบนี้คนที่รู้ตัวว่าตัวเองไม่ใช่คนที่เกิดมา ทำงานหาเงินและตายจากไปเธอเกิดมาเพื่อทำบางสิ่งบางอย่างให้โลกใบนี้เธอควรฟัง จักรวาลส่งสารลงมาแรงมากตอนแรกเราจะพิมพ์เป็นคอนเทนต์เขาสั่งเราว่าให้เรามาทำคลิป เพื่อส่งพลังงานออกไปให้เธอได้ดูแววตาของฉัน ว่าสิ่งที่ฉันกำลังจะพูดต่อไปเนี้ย ฉันจะมาบอกว่าอะไร คือสัญญาณว่า เธอทั้งคู่ คือคู่ที่ เกิดมาเพื่อทำภารกิจบางอย่างร่วมกัน DF ก็คือ Divine Feminine ฝั่ง พลังงานเนี้ยจะต้องเป็นพลังงานที่จริงๆคนเรามันจะมี DM DF อยู่ในตัวแล้วเนาะแต่ว่าอยู่ที่ว่ามันจะตื่นเป็น DY อะได้เมื่อไหร่มันลึกอะเอาเรื่องพลังงานไปทีหลังเอาเป็นว่าเอาง่ายๆก่อนเราขอ เรียกง่ายๆ DF ก็คือเป็นผู้หญิง DM ก็คือเป็นผู้ชายอะเอาง่ายๆก่อนแต่จริงๆ ทุกคนมีความเป็น male และ female อยู่ในตัวอยู่ที่เราจะดึงเอา energy ไหนมาใช้ตอนไหนอยู่แล้วนะคะทุกคน เราจะบอกว่าวิธีเช็คว่าคู่เธอเนี่ย มันเกิดมาเพื่อ ทำภารกิจร่วมกันไหมอ่ะคือ พื้นฐานของเธอทั้งคู่เนี่ย มันจะต้อง เกิดมาแล้วรู้ตัวว่าเกิดมาเพื่อมา เปลี่ยนแปลงหรือทำบางสิ่งบางอย่างบนโลกใบนี้ อยู่แล้วย้ำว่าอยู่แล้วก่อนที่เธอจะมาเจอกัน แต่พอเธอมาเจอกันเนี่ย มันอาจจะเป็นกระบวนการที่ทำให้สิ่งนั้นน่ะที่เธอมีมันอยู่แล้วอะ ถูกกระตุ้นหรือถูก ดึงมันออกมาหรือถูกเยียวยาแล้ว performance ของสิ่งนั้นเนี่ย มันดีขึ้น เป้าหมายเธออะชัดขึ้นจากตอนแรกแบบ เธออาจจะมีอยู่แล้วแหละว่าเธออยากทำอะไรแต่ว่า ทางมันอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น แต่เมื่อเธอได้เจอกันน่ะ เธอจะเห็นทาง เห็นความเป็นไปได้ เห็นโอกาส เห็นอะไรก็ตามแต่ที่มันรู้ มันจะเป็นพลังงานเฉพาะของเธอสองคน มันจะเป็นเวที่ถูกสร้างมาเพื่อเธอสองคน มันจะเป็นภารกิจที่มีแต่เธอทั้งสองคนที่ทำได้เท่านั้น เราใช้คำนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องมาทำภารกิจเดียวกันนะคะ ทุกคนมีความเก่ง มีความสามารถ มีความ special ในด้านของตัวเอง เราถึงบอกว่าหา soul ของตัวเองให้เจอ เพราะสิ่งนั้นแหละ มันจะเป็นสิ่งที่เป็นจริงและไม่มีใครแทนพวกเธอได้ มันจะเป็น energy ที่คนคล้ายๆแบบ <laughs> ทำไมเพลงนี้ขึ้นมาคนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ แต่จริงๆไม่เกี่ยวกับคอนเทนต์เลย เพลงมันขึ้นมาเป็นคนชอบฟังเพลงเนาะ เพลงมันขึ้นมา ตลกอ่ะ ก็คือว่าจะบอกว่า อันนี้นะคะ คือสัญญาณที่เช็ค แล้วก็จักรวาลกระซิบบอกฉัน เซนส์มันมาว่าตอนเนี้ยมันมีพลังงานของการขออนุญาตสับเปลี่ยนคู่ สับเปลี่ยน คือเธอต้องรู้ว่าคู่เราอ่ะ มันมีหลายคน เราทำบุญ ทำเวรทำกรรมร่วมกันมาหลายภพหลายชาติ แต่คนที่จะมาทำภารกิจร่วมกันเนี่ย มันจะไม่เหมือนคู่แท้ มันจะไม่เหมือน soulmate ที่แบบเกิดมากินอยู่แบบพอเพียงรักกัน แล้วก็มีครอบครัว feel แบบนั้นน่ะ ไม่ใช่ feel คู่ภารกิจเนี่ย ก็คือมันมีอะไรที่ต้องทำร่วมกันเนาะ อย่างที่เราพูดไปแล้ว แต่ feel ของคู่เนี่ย จักรวาลบอกแล้วว่า ขออนุญาตสับเปลี่ยนพลังงาน เราถึงบอกว่าอย่ายึดติด เธออย่ายึดติดที่ตัวบุคคล เธออาจจะสงสัยว่าใครเป็น twin เธอ ใครเป็นคู่เธอ หรือเธอถูกตาต้องใจใครอยู่ แต่เฮ้ย เราอยู่บนโลก 3D ดีดนิ้ว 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 อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง เพราะฉะนั้น อย่ายึดติดกับใครก็ตามแต่เอาหน้าที่ตัวเองก่อน เราบอกแล้วปีนี้ขอให้โฟกัสงานและเงินของตัวเองก่อนทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะคะ แล้วถ้ามันใช่เนี่ย มันจะมีเวของมันเอง แต่ถ้ามันไม่ใช่ เธอจะถูกสับเปลี่ยนพลังงาน ให้คนที่พร้อมเข้าเส้นทาง ส่วนใครที่ยังไม่ยอมรับใจตัวเอง ใครที่ยังแบบยึดติดกับอีโก้ ไม่ฟังเสียงใจตัวเอง ยังต้องฝืนเพื่อเอาชนะ เพื่อแบบตัวกูต้องแบบนี้ กู control ชีวิตตัวเองได้ ยังฝืนสิ่งที่ควรจะเป็นอยู่อ่ะ ชีวิตเขาเหล่านั้นก็จะยากต่อไป เพราะฉะนั้น อย่ายึดติด เปิดรับ ให้จักรวาลช่วย จัดสรร พลังงานที่คู่ควรกับเธอ พลังงานที่เธอรู้ว่าเธอเกิดมาเพื่อเขา เขาเกิดมาเพื่อเธอ และเราเกิดมาเพื่อทำภารกิจให้กับจักรวาลนี้ เพราะเรารู้ว่าเราเกิดมาเพื่อทำบางสิ่งบางอย่าง และทิ้งบางสิ่งบางอย่างให้โลกใบนี้ เราไม่ใช่ type ที่เกิดมาทำงานหาเงิน และตายจากไป มันมีอะไรที่มันมากกว่านั้น และถ้าเธอฟังถึงตรงเนี้ย เราคิดว่าเธอน่าจะเป็นคนหนึ่งที่ เป็น type เดียวกับเรา อยากให้โฟกัสที่ภารกิจก่อน ใครยังโสดอยู่ และถ้ามันมีคู่ที่จะต้องทำร่วมกับเธออะ มันจะมาเอง มันจะมาแต่มันจะมาตามโซ ไม่ได้มาตามสมอง ฟังอีกครั้งนะ มันจะมาแต่มันจะมาตามโซ ตามสิ่งที่ใจเธอเรียกร้องว่าเธอต้องไปทำอะไร ไม่ใช่มาตาม ดีกรีหรือใบปริญญาว่าเธอจบอะไรแล้วเธอทำแต่สิ่งนั้นทำแต่สิ่งเดิมโดยที่ไม่ฟังเสียงหัวใจตัวเองเลย ไม่ฟังว่าจริงๆแล้วตัวเองเกิดมาเพื่ออยากจะทำอะไร เธอจะไม่ได้เจอ เธอจะไม่ได้เข้าร่วมภารกิจ เธอก็จะได้ใช้ชีวิตตามสมองของเธอต่อไปนะคะ ทุกคน หาโซของตัวเองให้เจอ เชื่อเราเถอะ เพราะว่าพอ AI มา disrupt ไปแล้วอะ มันมีแค่ สิ่งที่เราอะ ทำออกจากใจของเราออกจากโซของเรา มันถึงจะเป็นอะไรที่ มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มันเป็นพลังงานที่ทดแทนไม่ได้ อย่างให้เธอมาพูดแบบเราพูดเนี่ย พูดได้ปะล่ะ ก็ไม่ได้ ให้เราไปทำแบบเธอ ก็ไม่ได้ เพราะมันเป็น energy เธอไม่ใช่ energy เรา แต่ทุกคนน่ะ มันมีสิ่งนั้นในตัว หามันให้เจอและซื่อสัตย์ต่อมัน ใช้สมองให้น้อยๆใช้สมองให้น้อยๆเราบอกเลยใช้สมองให้น้อยๆแล้วชีวิตเธอจะง่ายขึ้นเยอะ ใครที่บอกว่าจะสำเร็จแล้วแบบมันต้องยาก มันต้องฝืน ปล่อยเขาไป เราไม่เอาไม่เอา มาเจอ SoulLab แล้ว ทุกอย่างง่าย ทุกอย่างแบบ possible อะไรก็เกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้ ถ้ามีปาปริก้า ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝันดีนะคะ คู่ภารกิจทั้งหลาย